อันขั้นปีนาจะเซ็นสัญญาแล้วอีหลีกาว่าให้หมูหนูไปอยู่ข้างนอกก็เอาหนังไปไว้จักผู้เดือดค่ะ
น้ำซีล่ะ
เนี่ย
แต่ว่าท่านนายกใจดีขึ้นมาใจดีค่ะจ้าใครเข้ามาในบริเวณงานนะคะของอบจ.ปทุมธานี
เป็นหยัง อ่า
ท่านนายกจะยืนชี้แล้วก็บอกทางทุกงานเลยค่ะ อยู่บอกได้กับพี่นายกยืนบอกทาง
แม่นค่ะ
จังว่าแล้วโยมาหมุนหันแล้วพอวิ่งเสร็จที่หมุนหลึงหึงหลึงหึงอยู่หันไหน
บอกกับเราถ้า
หมุนจังไหน
ไม่ได้ยินเสียงกันได้ค่ะจะพูดให้เบาไว้อย่างบันต่อเดียวนี้ อาจารย์นักดนตรีตัวไข่ผู้หนึ่งเนาะ ก่อนมาหอดแล้วอีซีมาซอบาเย่เย่ประสันบา
จ้า
อาจารย์หัวแดงท่านได้ดมยาตั้งแต่ โอ้ยจะมาปวดพวกโรคปีเนียมแต่
นี่แหละเพิ่นจัดยิ่งใหญ่อลังการเทิดไทยพ่อหลวงของเฮา
แมน
จ้าแม่ไฟ
เราเกิดเป็นคนไทยเกิดใต้ร่มพระโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จ้า แมนค่ะ
เราต้องจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
จ้า
เมื่อนี้เป็นวันหาท่านว่ามหาราช
หาท่านว่ามหาราช
แล้วก็พึ่งเสมีนะคะจังหวัดปทุมธานีจากหมอลำระเบียบวาทะศิลป์มาสมโพธิ
จ้า
ไม่เป็นตั้งระเบียบวาทะศิลป์หนูพันที่เสียศิลป์ปันกะเล่นไปแล้ว
จ้า
เสียงอีสานดวงใจอุไรพรกะเล่นไปแล้ว
จ้า
ปีหน้าท่านนายกชาญใจดีหรือว่าลุงชาญของเราบอกว่าสิให้หมอลำล่ำสอดแจ้งพี่น้องพ่อใจบ่
อาส
แต่ว่าปีนี้เราต้องเป็นไปตามสถานการณ์บ้านเมืองของเราก่อน
แม น
นะคะโอ้ยลุงชาญเอ้ยข่อยมาจากยอดดากเจ้าดมแต่
จังซี่
มันคือบัว
นอ
ใหญ่ๆมันคือบัวตาแต่เสียเหลียงนี่แหมอันป้าเตือนนะป้าเตือนมาหาเกวาที่หนาเวทีเลยเกเตือนเด้อมาหาเกวาที่หนาเวทีเลย
ฝากพี่น้องนะเมติดตามผลงานที่งานระเบียบวาทะศิลป์
เนี่ย
วันที่5 เดือนหน้า5 มกรา
อยู่ที่ไหนคะ
บอกในโทรทัศน์ผุละเนาะทางช่องเวิร์กพอยต์รายการ
เอา
อ๋อ
ซุปเปอร์หม่ำออกอากาศวันที่5 มกราเด้อพี่น้องเด้อเวลา 20:30 น.
อ๋อ
จ้า
เอา
นะคะ
นาฬิกากูไม่พอเลย12มึงถือว่าพอเลย20ยังไง
สองทุ่มเมซี
แล้วก็มาเอื้อนนี่ป้าไก่ด้วยค่ะคุณโจอีค่ะทีมงานระเบียบในมาเอื้อนเล่นป้าไก่ค่ะอยากน้ำไปกับไปด้วยค่ะที่จักรยานกับหอดค่ะ
แล้วไปมืออื่นค่ะมืออยู่งานอยู่พ้นท้องแต่ว่าเราเห็นทอดแจ้งค่ะ
อยู่ใส่คะ
คันว่าทอดแจ้งไม่เหยียบหนาอีไปแต่อีนางไม่มืออื่นค่ะ
ตี มาเอาผัวคุยตีไม่แล้วดูดิมาเฮ็ดกงจงกงจงอย่างนี้นี่
คันพูดเสียหายคนมามากกว่าโดนจังสี่หรอกค่ะ อันนี้เอามารอเขาดีดีบ่ให้จักเทีย
จะเบิ่งอย่างนี้
เนี่ย
ไปอิ่มอย่างมากนี่เบิ่งดู ว้าบ่แม่นงูเหลี่ยมอิ่มหมา
ผู้จัดการ
ยักษ์โตคะนี่
โอ้ยมึงจะถามคนมาถามจากความมันอีงัว
อ๋อจังสี่
ไม่มีแล้ว
อ๋อจังสี่ข่าวฝากทีมงานตลกแน่บ่ตลกแน่ไปให้ความอกความใจพี่น้องแน่เด้อค่ะ
ตลก ตลกว่าตลกกับ
เขาเรียกว่าตลกทีมงานเจ๊สี่ฟาร์มนะคะเล่นยังก็รู้เรื่องดอกค่ะพี่น้องค่ะคือบังกะโลถหมอลำขนาดเดียวหนัง135จอ
จ้า
มวยอีกหาเวทีค่ะพี่น้องค่ะเสร็จพี่น้องเบิ้งโชว์ชุดต่อไปโลดต่อค่ะเวลามันบ่หลายเนาะ
ค่ะ
ฝากผลงานนะพี่น้องทุกชมรมทุกกลุ่มพี่น้องทุกคนจะเป็นแฟนเพลงแฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์อย่าลืมติดตามหมอลำเฟสติวัลวันที่
จ้า
ขอบคุณพี่เต้ยค่ะ
11 12 ธันวาที่เชียงคาน
จ้า
ค่ะ
10 มกรามหกรรมหมอลำโอเปร่า
ค่ะ
จ้า
นะคะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อโอ้ยเงินมาหลายแต่น้องขอบคุณค่ะ
จ้า
ข้าจะล้มไปย่อด่างดกนี้
อาเจ๊เตือนมาหาเจ๊วาดหน้าเวทีด้วยนะคะ
ไปแกล้งแล้ว
อ่ะเสียคือแจ้ง
ไปลามันไกลหกนาทีแล้ว
ตะเวนขึ้นเลย
เจ้าหยันตัวเดียวเนาะ
ป๊าด
เม็ดเนี่ย
พ่อสกตัวไข่จะมาสูงเง่าเข้าดีคุณโจอีเอ้ยสร้างที่นั่นระเบียบวาทะศิลป์มีข้อสกพิธีก่อนไม่รุนน้ำเขาปีเดียวกับว่าคอยปากคอยเบาค่ะเอามือได้เข้าปากกับว่าโขบจะมารับว่าปากก็เบาค่ะสร้างเนาะ
ค่ะ แม่
เสียงปรบมือกับทีมงานเจซีฟาร์มนะครับพี่น้องครับ ที่ได้นำสิ่งประหลาดให้พี่น้องในเบื้องคำขึ้นมือนี้